ถือว่าเป็นการถูกตบหน้าในระดับอาเซียนอีกครั้ง ถึงแม้ว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นก็ตาม แต่ก็ดูเหมือนว่าประเด็นที่มีการเกี่ยวข้องกับการแข่งขันซีเกมส์ในครั้งนี้ ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ โดยประเด็นดังกล่าวที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ เมื่อเพจ Asian SEA Story ได้มีการลงรูปภาพและวิดีโอพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปี 1998 และมีการเปรียบเทียบกับภาพการซ้อมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ซึ่งกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในปี 2023 นี้นะครับ โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความละม้ายคล้ายคลึงกันอย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งในเรื่องของการแปรขบวน ท่าไร่ลำมวยของนักแสดง ลายการเดินเข้าออกของนักแสดง และรวมถึงการแปรขบวนเป็นรูปธงชาติ ซึ่งถ้าจะบอกว่านี่คือการ copy ก็คงจะไม่ผิดเท่าไหร่นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ และรวมถึงคงไม่มีเรื่องบังเอิญอันใดสำหรับการแสดงที่มีความเหมือนกันขนาดนี้ โดยเฉพาะในประเด็นของการโชว์มวยไทยในพิธีเปิด ตอนนี้คงจะเชื่อได้อย่างเต็มใจแล้วว่า กัมพูชาได้รับแรงบันดาลใจมาแบบเต็มๆ จากการโชว์มวยไทยในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมของไทยในปี 1998 ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของทางเพจนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตไทย และก็รวมถึงชาวเน็ตอาเซียน แล้วก็รวมถึงชาวเน็ตกัมพูชาที่อาสาเป็นหน่วยกล้าตายเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรก โดยท่านแรกเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา ท่านนี้ได้เข้ามาโจมตีเพจ Asian SEA Story นะครับ โดยเขาบอกว่า ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ Asian SEA Story UNESCO สนับสนุนความจริง และพวกเขาไม่สนับสนุนอะไรที่มันหลอกลวง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับ โดยเขาบอกว่า ยูเนสโกเป็นพ่อคุณหรือยังไง ทำไมกัมพูชาถึงได้เกาะยูเนสโกเหมือนเป็นเจ้านายแบบนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชา ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขากล่าวประชดประเทศตัวเองหรือเปล่านะครับ เขาบอกไว้ว่า นี่มันโชว์สำหรับพิธีเปิดกีฬาแห่งชาติของเรา ไม่ใช่สำหรับชาวอาเซียน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้เป็นของคนไทยนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอขอบคุณกัมพูชาสำหรับการโปรโมทไหว้ครูมวยไทยในพิธีเปิดในสนามที่สร้างโดยชาวจีน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้ได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า คุณควรเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะพี่ชาย สิ่งที่คุณพูดมันไม่มีอะไรเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวไทย โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่มีอะไรน่าแปลกใจ คุณจะเห็นประเทศไทยในปี 1998 ในกัมพูชาในเวลานี้ ขอต้อนรับสู่อดีตของเรา โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า Cambodia the best culture in Southeast Asia Amazing culture Cambodia the best culture only one in Southeast Asia is Cambodia มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ เขาบอกว่า ประเทศไทยยอดเยี่ยมมาก พวกเขาสามารถคัดลอกการแสดงในอนาคตของกัมพูชา ในพิธีเปิดตัวครั้งแรกที่สนามกีฬามรดกเตโช มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ไม่ทราบว่าชาวกัมพูชาเป็นแฟนตัวยงของมวยไทย หวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้นะครับ ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า กัมพูชาไม่มีมวยไทย และในกัมพูชาผมไม่เคยได้ฟังหรือว่าดูมวยไทยเลย เรารู้จักแต่กุนขแมร์โบราณเท่านั้น มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับเช่นเดียวกันนะครับโดยเขาบอกว่า ย้อนประวัติดูว่ากัมพูชาเคยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาช้านาน และเรียนรู้วัฒนธรรมไทย คิดว่าเจ้าอาณานิคมอย่างไทยจะลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของทาสไหม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปจะเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชานะครับ ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ขอบคุณประเทศไทยสำหรับการ copy กัมพูชา พร้อมกันนี้นะครับได้มีการแปะรูปพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งได้ระบุไว้ว่า Cambodia 1965 ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมกับแปะรูปตารางนี้นะครับ ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพกีฬาแหลมทองเป็นครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นนะครับ ชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ได้เข้ามาตั้งคำถามกลับว่า คุณมีวิดีโอนี้หรือเปล่า ปี 1959 ซึ่งชาวไทยท่านเดิมนะครับ ก็ได้มีการแปะลิงก์ทาง YouTube ของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแหลมทองในปี 1959 ซึ่งต้องเรียกได้ว่าชาวกัมพูชาท่านนี้จำนนด้วยหลักฐานนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ในปี 1998 ตอนนั้นเขมรเพิ่งมีอิสรภาพ ประเทศไทยมีโอกาสแสดงสิ่งนี้ให้กับชาวโลกได้เห็นก่อน
ยังอยู่ใกล้ๆบอลทั้งคู่ครับดุสิตไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้ตรงตาข่ายครับโอ้ไทยชนะครับเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายครับโอ้โหไทย
แต่ว่าตอนนี้เขมรไม่เหมือนเดิมแล้ว และมันทำให้คนไทยรู้สึกไม่พอใจที่รากเหง้าของเขมรคือต้นตำรับของประเทศไทย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับโดยเขาบอกไว้ว่า copy ก็คือ copy ไม่ต้องพูดมาก ซึ่งหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า ฉันขี้เกียจจะเถียงกับคุณ คุณต้องลองไปดูประวัติศาสตร์ที่ฝรั่งเขาเขียนไม่ใช่เขียนเอาเองอย่างพวกคุณ ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับแอดมินคงจะต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยฝรั่งโดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสนี่คือตัวการสำคัญที่ทำให้ชาวกัมพูชามีมุมมองแบบนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไทยมาจากจีนตอนใต้นี่ก็ฝรั่งเศสเขียน หรือคำพูดที่ว่าขอมคือเขมรสิ่งนี้ก็มาจากการบันทึกของชาวฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมใหม่ของกัมพูชาอีกเช่นเดียวกัน โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่า ขอขอบคุณคนไทยที่รักวัฒนธรรมของกัมพูชาในปี 1965 พร้อมกับแปะรูปภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกไว้ว่า Google สามารถค้นหาทุกสิ่งได้นะ ในวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 1965 สีหนุทำลายความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐอเมริกา มันเป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับอเมริกา และหันหน้าไปหาคอมมิวนิสต์และสหภาพโซเวียต เพื่อความช่วยเหลือทางด้านการทหารและเศรษฐกิจ แล้วหลังจากนั้นในปี 1967 ประเทศของคุณก็มีสงครามกลางเมือง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้นะครับ ได้มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งได้ตามเข้าไปซ้ำนะครับ โดยเขาบอกว่า โง่และยังอวดฉลาดตามสไตล์ 1965 มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ จริงๆ เขมรจะจัดในปี 1963 แต่ว่าเกิดมีปัญหาพิพาทกับไทย ซึ่งเขมรมองว่าไทยเป็นเจ้าของกีฬาแหลมทอง จึงไม่ยอมจัดการแข่งขัน ซึ่งก็เป็นปีเดียวที่ไม่มีการแข่งขัน จะเห็นได้ว่าเขมรมีปัญหาตลอด ปีนี้ก็มีปัญหา มาลุ้นกันว่านักกีฬาจะอยู่รอดปลอดภัยไหม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า บางอย่างก็เหมือน แต่ว่าบางอย่างก็ไม่เหมือน กัมพูชามีภาษาบาลีก่อนปี 1998 สิ่งนี้มันถูกค้นคิดขึ้นมาใหม่ในกีฬาซีเกม ทำไมพวกคุณไม่วิเคราะห์กันบ้าง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ได้มีชาวไทยหลายท่านได้เข้าไปตอบกลับ โดยท่านแรกเขาบอกว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซีเกม ปี 1998 มาก่อนปี 2022 หัดอยู่ในโลกปัจจุบันบ้าง ชาวไทยท่านต่อไปที่ได้เข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า คุณยอมรับเองแล้วนะว่าสัญลักษณ์นั้นเป็นภาษาบาลีไม่ใช่เขมร พอตอนนี้บอกไม่เหมือนแต่พออยู่บนกำแพงก็บอกว่าเหมือนกับของไทย ซึ่งหลังจากนั้นนะครับได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาแทรกนะครับโดยเขาบอกว่า ประเทศกัมพูชาเคยจัดซีเกมมาแล้วในปี 1965 หลังจากนั้นได้มีชาวไทยอีก2ท่านนะครับได้เข้าไปตอบกลับโดยเขาบอกว่า มันมั่วครับเขมรเพิ่งได้จัดซีเกมครั้งแรกก่อนหน้านั้นเขมรยังอยู่ในยุคสงครามพวกนี้ชอบมั่วไปเรื่อยโม้ไปเรื่อย หลังจากนั้นมีชาวไทยอีกท่านหนึ่งได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเขาบอกข้อมูลไว้ว่าดังนี้ ในปี 1965 มาเลเซียเป็นเจ้าภาพจริงๆแล้วเขมรจะจัดในปี 1963 แต่มีปัญหาพิพาทกับไทยซึ่งเขมรมองว่าไทยเป็นเจ้าของกีฬาแหลมทองจึงไม่ยอมจัดการแข่งขันซึ่งก็เป็นปีเดียวที่ไม่มีการแข่งขันจะเห็นได้ว่าเขมรมีปัญหาตลอด โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ โดยได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า ปี 1998 ไทย vs 2022 กัมพูชา กัมพูชาได้รับการยอมรับจากโลกและไม่ได้อวยตัวเอง การถูกจิกกัดเล็กน้อยแบบนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ได้มีชาวไทยหลายท่านนะครับได้เข้าไปตอบกลับโดยท่านแรกเขาบอกว่า เปิดกะโหลกหน่อยใครยอมรับพวกคุณ มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งได้เข้ามาต่อความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่า โลกรู้ว่าสยามเป็นของเขมรผู้คนทั่วโลกเขารู้ดี มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้ที่ได้เข้าไปตอบกลับเม้นแรกนะครับโดยเขาบอกว่า ใช่แล้วเขมรได้รับการยอมรับจากโลกว่าเป็นประเทศที่โดนฮุนเซนปกครองถึง 40 ปี ผู้คนโดนปิดกั้นโดนล้างสมองกันทั้งประเทศทั่วโลกเขายอมรับกันในเรื่องนี้ ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนจากหลายพันคอมเมนต์ทั้งจากชาวไทยและชาวกัมพูชาที่ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจ Asian SEA Story เกี่ยวกับพิธีเปิดของกัมพูชาที่มีความคล้ายคลึงกับพิธีเปิดเอเชียนเกมในปี 1998 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ